ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ดิฉันนางสาวนิรมล เลิศวุฒิ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช ประจำจังหวัดสิงห์บุรี ในนามของผู้จัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ร่วมกับจังหวัดสิงห์บุรี ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้ โดยที่องค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศให้วันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เพื่อให้ประชาคมโลกได้ตระหนักถึงภัยร้ายแรงที่เกิดจากการคอร์รัปชัน และเพื่อเป็นการแสดงจุดยืน โดยประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการต่อต้านคอร์รัปชัน จังหวัดสิงห์บุรี และสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสิงห์บุรี จึงได้จัดงานนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์คม และทุกภาคส่วน ตระหนักในชอบ จังหวัดสิงห์บุรีครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้า เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนภาคประชาสังคม และผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย จังหวัดสิงห์บุรี โดยในวันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันสำคัญ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ประชาคมโลก ถึงภัยร้ายแรงจากการทุจริต วิธีการต่อต่อต้านทุจริต เป็นการแสดงจุดยืนร่วมกันของคน ไม่เฉยต่อการทุจริตอีกต่อไป และเพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ตนเองและพวกพ้อง จนไม่ตลอดจนไม่สามารถ โดยที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการผลักดัน
การประเมิน ไอ ที เอ เป็นการประเมินการบริหารจัดการภาครัฐ ในด้านหลักคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กร สำหรับนำไปใช้ในการวางแผน เทศบาลเมืองบางระจันมีผลการประเมิน เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า คะแนนค่ะ
อ่าเรียบร้อย
สิบหก
โอเคครับ
ด้วยปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ เป็นปัญหาสำคัญของประเทศชาติ และกระทบต่อหลักการ บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้า ในฐานะผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ได้มีความตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทุจริตและประพฤติมิชอบ ในหน่วยงาน โดยมุ่งไปสู่การพัฒนาการบริหารจัดการภาครัฐและยกระดับครับท่าน ข้าพเจ้า นายสุพจน์ ยศสิงห์คำ ขอจะยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตามหลักธรรมาภิบาล จะประพฤติปฏิบัติตน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
โอเคค่ะ ต่อไปนะจะเป็นการถ่ายภาพ
ร่วมกันรวมพลังนะคะแสดงจุดยืนนะคะว่าเราจะไม่ทนต่อการทุจริตนะคะ
ครับขออนุญาตมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งสองสาม
จะไม่ทำโกงในในวันนี้นะคะ
เขาขึ้นคอเลยดิ เกือบกล้องโดนหัว
ค่ะสำหรับกิจกรรม
ไม่เฉย รวมไทยต้านโกงนะคะ